ขอไปดู react ไอตอสหน่อยดิ หวังว่าวันนี้น้องกูจะได้นะ น้องกูได้แทงปะโอเคโอเคปะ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  น้องกูได้แทงปะตอสมึงได้แทงปะเนี่ย
ผมเชียร์ทั้งสองนะครับ คนดูอย่าเอาไปดราม่าหรืออะไรนะ ผมเชียร์ทั้งลุงทั้งอะไรเลยนะ ไป
เป็นเสียงที่
แล้วเขากินไม่พี่ กระเด้งหลังกระเด้งดอกไปแข่งไหมแข่งจริง แข่งจริง แต่ว่าเพื่อนมันก็มีชีวิตเดียวไง ใช่ถ้าเอาออกชนะตั้งนานแล้ว ก็เป็นคนทำ
ไอเดียว
ผมเปิดสอบ เพื่อนแน่นอน เอาออกเอาออกเอาออก มาเป็นขโยงอย่างนี้ดาวทางมาเป็นขโยงอย่างนี้ไปวะ บอกไปเอที่เอาเพื่อน โอเคครับทางด้านเวสลีโอพาดนะครับยังไม่ตายครับสามไม่มีตายแน่นอนศพออกมาจากตรงนี้ โอเค
พี่เติร์กพี่เติร์ก
ไอเซิร์กเกิดมาแล้วครับ ไอเวสชุบไอเซิร์กมาแล้วครับเมื่อกี้บอกไอเซิร์กเกิดไอเซิร์ก โอเคครับทางด้านดาวบอกแล้วครับถ้าไม่เอาศพออกนี่ดาวจะกลับมากลืนร้อยนะครับทางด้าน JAK นี่ไม่เอาศพออกกันเหมือนเดิมครับภาพฉาย
พวกกูพยายามด้วยตอนไอ้เหี้ยกูเตือนเพื่อนตลอดเวลานะเว้ยการย้ายศพเนี่ย เนาะไอ้เหี้ยเราเตือนตลอดเวลาด้วย
เดิมเดิม อีนี่ก็ตัวฟรีนะครับ
พี่เป็ดขอเสียงหน่อยพี่เป็ด พี่เป็ดขอเสียงหน่อยพี่เป็ด
อ่ะมึงจะขอเสียงทำไมมึงไม่เห็นศพหรอ
พี่เป็ดเสียงดังหน่อยเออพี่เป็ดเสียงดังหน่อยพี่เป็ด
โอ้ยเห็นไหมครับมาเป็นขโยงครับ มาเป็นขโยงครับต้องรีบ้านครับทางด้านดาวทามาเป็นขโยง
พี่เป็ดขอเสียงหน่อยพี่เป็ด เอาพี่เป็ดขึ้นหน่อยดิ
ดาวทามาเป็นขโยงอย่างนี้ดาวทามาเป็นขโยงอย่างนี้
น้องบัวย้อนเอาดิ
ดาวทามาเป็นขโยงอย่างนี้ฝั่งด้านทางด้าน JAK นี่น่าจะทำใจลำบากครับ ข้างหลังนี่ทางด้านดาวเทาค่อนข้างเยอะมากครับ
พี่เป็ดตื่นมาขอไฟให้หน่อยนะพี่เป็ด
เล่นไม่เอาศพออกก็ต้องทำใจครับ โอ้โหสามมือครับ
ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
ต้องย้ายบ้านแล้วครับแฟมิเลียซิตี้ครับต้องเอาก่อนครับเวสลีโอพาด ชุบเพื่อนสวยมากครับ ถึงไม่ได้เอาเพื่อนออกแต่ว่าเอ้ยไม่ได้เอาศพออกได้ชุบเพื่อนก็ยังดี
พี่จุกสวย
ไอจุกนี่ไม้ล่ำอย่างเดียวครับไม่เน้นเพื่อนครับเขาเรียกว่าสั้นๆว่าไม้อีโก้นะครับ ส่วนเวสลีโอพาดนี่ก็ไม้ไม่ใช่อีโก้นะครับไม้ชุบเพื่อน ทางด้านจุก JK นี่เขาเรียกว่าเป็นไม้อีโก้ครับกูจะตีอย่างเดียวกูไม่ชุบ ตัวปัญหาในวงไฟครับ ฆ่าตรงข้ามเหอะ ชุบเพื่อนเหอะตีอย่างเดียวครับปัญหาในวงไฟ
ไอ้เหี้ยจะหลุด
โหตอนนี้โดนลื้อแล้วฮะ เอาลื้อครับโดนลื้อครับเวสลีโอพาดต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
เอาไปเอาไปเอาไปได้หมดเลยได้หมดเลย
เออ เออตายอีกตายอีก ไอ้จุกตีอย่างเดียวครับไม่ทำอะไรเลย
ขอไฟหน้า
ตอนไปกลางเหรอ กลางกลางน้องเฮ้ยไอ้เหี้ยดอนปูนตี 2เดี๋ยวต้องไปดูผมลง stream ตี 2นะ ตี 2นะ บอกไว้ก่อนต้องดูบอลอย่าลืมดูบอลด้วยนะน้อง
พี่ มันไม่ไหวแล้วพี่มันไม่ไหวแล้วไฟหน้า
ไอ้จุกไม้ครับไม้
เฮ้ยแต่ว่าผมทางว่าผมว่าทางซุปน่าจะเปิดบอลดูได้ปะเนี่ย <laughs> หยอกหยอก หยอก
ไม่ใช่พรสวรรค์นะ ไม้ตีอย่างเดียวไม่ใช่ไม้ชุบเออเออ
เฮ้ยกูตีตายหมดเลยกูตีตายหมดเลยเอาสมองนี้เอาสมองหน่อยเอาสมองหน่อย
ไอเวทไม่อุ้มออกอยู่แล้วครับเพราะไอเวทมันตัวทำเกมครับ จะให้เขามาชุบมาอุ้มออกไม่ได้ฮะต้องขาดเขาไม่ได้จริงๆครับเวทลีโอพาด ตีอีกครับเวทลีโอพาดตายหรือเปล่าปืนสม็อกแดกเลยครับโอ้ยตายหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยหรือเปล่ามือปืนสม็อกแดกหรือเปล่า ปืนสม็อกแดกไหม ยิงไม่โดนนะ
นักแข่งตอนนี้เป็นนักพากย์แล้วนะ
ใช่ครับแอบชุบนะครับตรงนี้ เวทลีโอพาดจะซับนั่นถือศพเล่นถือศพเล่นถือศพเล่นหนึ่งศพโดนไอ้ลุงด่าแน่ ถือศพเล่นไอ้เหี้ย
ให้มาดีกับใครไม่รู้เล่นไปเลยไอ้แบงค์กับมานี่
โอ้ยมันเอาศพเพื่อนออกข้างหน้าเยอะลุง
แต่ผมชอบ megaphone ของซัมเมอร์มากนะไอ้เหี้ยผมชอบ megaphone ของซัมเมอร์มากนะคิดมาแจ๋วจัดอะไอ้เหี้ยชอบอะผมชอบนะชอบเลยอะแม่งลั่นดีอะคือทำให้เรากับกายที่แบบว่าไม่ได้เล่นเกี่ยวกับไมค์อะแม่งต้องมาเล่นกับพวกไมค์อะเนาะ ไอ้เหี้ยโคตรชอบอะ ชอบชอบชอบ
หลังบ้านมันเคลียร์ปะ
หนีพี่มันหนีหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
ชอบชอบผมชอบ เดี๋ยวถ้าจะเอาผมต้องไปขออนุญาตไอ้บอลก่อนครับถ้าจะเอาชอบชอบชอบ
เอามาเติมหลังบ้านมาหน่อย
อ่ะพี่ตีพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมดันไปนะพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมดันไปหลังบ้านมันอ่ะ
วางยิงพีได้ไหม
เอ้ยแล้วมึงมาเดินเฮียอะไรเนี่ยไอ้เสือส้มอ่ะ
พี่ตีกดไว้พี่ตีกดไว้ให้หมด สามกระบอกเนี่ยเพื่อนแห่มาแล้วเพื่อนแห่มาแล้วยิงกดมันไว้ดิ
ไอเวทนี่มันเป็นผู้เล่นที่แบบมองภาพดีมากเลยมันอะเนาะ ชุบ
ฝั่งที่เราเข้ามา
ด้วย
เอาหน่อย JK XD ไม่ไหวมึงตึงจัด
เรากูมาแล้ว
ผมเชียร์ทั้งสองนะผมบอกผมพูดอย่างนี้แต่ผมเชียร์ทั้งสองนะ
โหลแท็กมึงเลยบ้ามันดี
เรียบร้อยไม่ดูหลัง โอ้ปืนไอ้เหี้ยโดนล้วง
ไอตอนนี้เป็นคนที่โกหกใครยากจริงๆนะผมบอกเลย
เรียบร้อย
เชียร์ทั้งสอง แต่กูไม่เห็นมึงดูรีซอร์เลย
เสียงไปไหน
กระโจกไอ้เหี้ย
โอ้โห
มีเสียงมามึงซ่อมรถคุยอะไร
หน้าออกจากเชียร์ทั้งสอง เป็นคนที่โกหกไม่ได้นะ
กำลังไปกำลังไปกำลัง
ใครบับวะน่ะ โอ้
ไอ้พัดเล่นพัดเล่นนะน้องชาย
คุยอะไรสัตว์เหี้ยไอ้ควายอยู่เมืองแฟนเหี้ยโง่
เชี่ยเป็ด อย่างลั่นเลย
ปากไปไหนเสียงไปไหนเสียงไปไหนมึงเสียงมึงไปไหนสัตว์เหี้ยขยะเสียงไปไหนสัตว์เสียงไปไหนเหี้ยเพียว
โอ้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 
เหี้ยขยะ
โอ้ โอ้เออ
เสียงไปไหน
เออเสียงไปไหนถามไม่ได้เสียงไปไหน
มึงแกงบ้าป่ะหูดำเหรอมึงหูดำเหรอเหี้ยขยะให้กูตบบ้องหูมึงไหม
โอ้
ขอเสื้อตบหน้ามึงไหมสัตว์
โอ้
คิดว่าเสียงมา
โอ้
ประกาศขายสังฆทาน
โอ้
ให้กูตบปากมึงป่ะ
โอ้โอ้
ไปไหน
โอ้
กูขอกระชากคอเสื้อตบปากมึงเลยดิ
โอ้
มึงไอ้เหี้ยกาก
โอ้โอ้โห
ติดมือหน่อยอุ้มศพติดมือหน่อยช่วยกัน
โอ้โหกระชากคอเสื้อมาตบ
ตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งขอไม้หน่อยตรงนี้มีหนึ่ง
เพื่อนเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห เมื่อกี้เนี้ย พี่กับเป็ด ไปบัฟอีดอกอะ
พี่กับเป็ดไปบัฟอีดอกอ่ะ
ผมด่าอีขยะอีเสี่ยวเฉยๆพี่ยังไม่ได้ด่า
แต่พี่
ผมลั่นให้พี่จุ๊บ
ศพนี้
ตาย ไม่ตายได้
เดี๋ยวไปนอนดูบอลกับเมียดีกว่า <coughs> ไอ้เหี้ยติมันทายผลเป็นไงบ้างวะขอดูดิไอ้ติมันทายถูกทุกคู่ปะ
ปิดกล้องให้ครับ ให้ดูนะครับ ตั้งแต่สายบนนะครับ
อุ้ย
ใครที่ตาม
เย็ดเข้
ไปเปิดโอซง OC อะแทง OC ก็รวยอะไตรัก ATK สตาร์แฟม
อุ้ยแฟมจะเอ้ยไอ SMD จะเข้ารอบไปเจอกับ ADK เหรอ ไอ้เฮียเอาดีไลลักแพ้ ไอ้ตีมันทำนายไว้เหรอไลลักจะแพ้ LK เฮีย เดี๋ยวดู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 แพ้สุดท้ายเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเอาดีมันทำนายแม่นจังวะ ไอ้เฮียเซียนตี
รายการสุพัฒน์คือ
ของเท่ว่ะ
ไหนรายการสุพัฒน์
ได้ไงอ่ะเต็มหัวเลย
ต่อไปต่อไป
มึงเอาไว้ตรงนั้นแหละศพไม่ต้อง
เจอ
ไอ้มือว่างมาดึงศพหน่อยตรงอุโมงค์
ดึงศพหน่อย
ค่อยส่ง
กันตอนนี้
หนึ่งครับ
เวลาไม่พอเลยครับ
ไฟตัดสินนะอันนี้ใครแพ้คือตกรอบเลย
ต่อก่อนปาดเข้ามาตรงกลางแบบนี้นัวกันมาแล้วมีคนอยู่ตรงรถตรงกลางด้วยครับนี่ครับลงมาทั้งคู่ไฟนี้สำคัญของ
หน่อยไว้ลุง
ของเป็นเลน XD มากๆครับถ้า XD ได้มีโอกาสเข้ารอบต่อไปครับ
นี่ทำไม สีดำลง
เอาเลยเอาเลย
แล้ว
ดำลงพลาดเหรอ
เดี๋ยวรอดูครับในไฟครับเสียงเป็นยังไงไปฟังกันครับผู้ชม
เวทลีโอพาเก็บไปหนึ่ง
โอ้ยแล้วดูครับนี่ครับเวทอยู่ตรงนี้อยู่ครับตรงนี้ยังพอพากได้นะเสียงไม่ได้ดังขนาดนั้นครับท่านผู้ชมแต่เวทมาโดนตัวเซไปแล้วยังไม่อนิเมะโดดกบไปก่อนมีปืนยิงตัดล้มมาครับเวทเลียวผาดครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับนอนล้มมาแบบนี้ต้องดูว่าดาวเท้าจะปิดได้ทันเวลาหรือเปล่า
เฮ้ย
นี่ครับ
โดน
ไฟมาเคสมาแล้วโอ้โห
JK คืน
ต่อแบบนี้มันไม่สวยนะครับ
แต้มนำ15 ต่อ 11 ต่อ 5
ผมโดนปิดหลังไปเลยครับ
เนี่ยตัดสินเลยเพื่อน
มา
ใครคืนตอนนี้ใครคืนดูดิมึงวิเคราะห์ดิ
ไม่รู้สูตรไหนสูตรรูเตี๋ยวเราเสียวกันไป
ตอนนี้กูคิดว่าน่าจะเป็น JK
คืนอ่ะ
ใช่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 ดูทางด้านนะครับดูทางด้านเวทแป๊บนึงครับ
คืนนะ
ไอเวทมันเอาอีกแล้วครับไอเวทเอาหน่อยโอ้ยไอเวทตายสวยแล้ว โอ้เขาได้เอาศพออกเลย JK ต้องทำเวลาหน่อย JK JK ต้องอย่าให้เอาไอเวทออกไปอย่าเอาไอเวทออกไป JK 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 เล่นกันเป็นกลุ่มดิ JK เราไปเล่นหลังบ้านนะ JK JK
โอ้โดนนะวะเนี่ย
โอ้เสียงลุงแม่งยังดันล่ะไม่โดนไม่โดนดำคุมดำเกินดำเกินเพื่อน
โอ้ลุงไม่ได้เล่นเลยเฮีย ลุงไม่ได้เล่นเลยสัตว์
ลุงยิงเล่นอยู่ลุงเล่นอยู่ ในวงอ่ะในวงอ่ะ
เขาแก่แม็กจะได้
อย่าบ้านมาบ้านมันอย่าบ้านมาบ้านเราอย่าบ้านมาบ้านมัน
เอาไว้ลุงกูรอมึงอยู่ ไอ้งอกกันหน่อยเว้ย สวย JK เอาหน่อย JK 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 แต่กูเชียร์ทั้งสองนะเพื่อนน้องไอ้รีสอร์ทกูก็เชียร์มันนะ แต่ว่า เฮ้ยน่ะ สวยเอาสวอกไอ้เวทมึงเอาสวอกดีโอ้จุกหมาอีโก้จุกหมาอีโก้สวยสวยสวย
ยิงมาดิ้งยิงมาดิ้ง
สวยมาก สวยเวทสวยมากน้องสาย สวยเวท เวทมึงไม่เอาศพออกวะน้องชาย เอ้ย สวย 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 สวยเวท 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 สวยเวทตายอีก ตายอีกเวท โอ้ยไอ้เหี้ยมันมาได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยกลืนแล้วนะ JK อ่ะแต่ไม่เอาศพออกเว้ยไอ้เหี้ย JK ไม่ยอมเอาศพออกเล่นอย่างนี้ตลอดเลยกูเลยเห็น กูเป็นคนดูแล้วกูเซ็งว่ะแม่งกลืนไปแล้ว สงสารลุงชิบหายเลยแม่งคอไฟแม่ง
ไปแล้วจ้า
ไหวอยู่
จู ลงครับมามาหน่อย
ไหวอยู่
มามาเขาหน่อยมามาเขาหน่อย
รอลุงเพื่อนไหวอยู่
มาเขาหน่อย
สวยสวยหมวกแดงน่ะมีดิโก้มีดิโก้ไม่เอาเวทอ่ะ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
น่ะ เฮ้ยมึงไม่เห็นไอ้เวทจริงเหรอไอ้หมวกแดงเออ
ไหว
เอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟเอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟ
เออ
ยอดจัดไอ้เหี้ยเป็ดเนี่ยสุดยอดจัดนะ
เออโค้งสุดท้าย
เราควรเชียร์รีซอร์เปล่า
เออเกิด ไม่กูเชียร์ทั้งสองเพื่อน
อ๋อแต่ว่าเชียร์ทั้งสอง
เฮ้ยเหี้ยเป็ดนี่ดีไอ้เหี้ยเป็ดนี่ดีเห็นปะไอ้เป็ดเนี่ยมันช่วยเตือนสติเพื่อนได้เว้ย
สวย ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายสองออกออก
ไหวคุยไร
ไหวคุยอะไร
เชียร์ทั้งสองไอ้สัตว์
ไหวคุยอะไร เฮียมึงไหวเปล่ามึงไหวเฮียอะไร
เป็นกลางเฮ้ย
เฮียโดนดิ
เฮ้ยเป็นกลาง
สวยลุงสวยมาก โหพี่แม่งมันจัดเลย เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย บ้านมันจะแตกแล้วบ้านมันจะแตกแล้ว
ได้ เดี๋ยวซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้
บ้านมันจะแตกแล้วเอาหน่อยไว้ลุงทีนี้เอามันเอามันเอามัน
พี่เต๋พี่เต๋หัวท้องพี่เต๋
ไอ้เป็ดมันเล่นแล้วมันตีไปได้ไงวะไมออโต้ไอ้เหี้ย
ตรงกลางเวท
พี่ไหม
เออเอารีซอร์ดิ โอ้โหมึงดูมันบัฟดิ
มาหน่อยมาหน่อยมาเล่นตรงกูหน่อยมาเล่นตรงกูหน่อยลงยันมันหน่อยลงยันที่ขยะเยอะเสี่ยวเยอะนี่หน่อย
จัดเลย
ปากดีเหรอมึงไอ้เหี้ยเสี่ยว
ฮัลโหลเพื่อน
เสียงไปไหนสัตว์เสียงไปไหนมึงขอตบปากมึงหน่อยดิปากดีเหรอมึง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 ไอ้เหี้ยเสี่ยว
มาแล้วมาแล้ว
ตบปากมึงหน่อยดิเหี้ยขยะ
ตัวหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยส้นตีนอุ้มศพมันไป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 
โอ้โหเหี้ยศพ กักบ้านเลย
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยปืนยิงกูหน่อยปืนยิงกูหน่อยปืนอะ
เหี้ยแม่งสูสีจัดเลยจะกลืนผัดกันไปผัดกันมา เหี้ยเอ้ยแม่งมันว่ะ
โอ้โห โอ้โหอิสวะเสียง เออเอ้ยไม่ตัดไม่ตัด ไอ้เหี้ย เอาหน่อยเว้ยเวท เวทเอาสมอกเวท โอ้แทนที่จะดึงศพมันไปให้มันไปเกิดไกลๆอ่ะที่มันชุบอ่ะ
ปากดีเหรอมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยตัวไหนปากดีไอ้เหี้ยตัวไหนปากดีมีเสียง
เล่นเลย
มีเสียงอะไรมีเสียงคุยอะไร
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่เต็มระบบจัดเลย
เฮ้ยเสียงกู
ปากไปไหน
เสียงกูโดนซ้ำเสียงกูโดนซ้ำสวย
ไปไหนเสียงมึงไปไหนให้กู
โอ้
กดอีกกดอีกกดไปกดอีก
โอ้เสียงไอ้นั่นลั่นจัดเลยในวงไฟอ่ะ โอ้ยหาลากโอ้
ไปไหนสัตว์ให้กูตบปากมึงบ้างให้กูตบปากมึงบ้างเสียงไปไหน
โอ้ โอ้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 ยเสียงตัด JK เสียงตัด
เอามีดยัดเลยมีดยัดมีดยัดเดี๋ยวมีดยัดนะพี่ไม่ต้องยิงแล้ว ไม่ต้องยิง
เสียงใครวะไอ้เหี้ย
ตรงนี้ แทงเลยแทงเลยสวย
แกงกากไอ้เหี้ยตัวเสี่ยวเลย
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้สัตว์
เออ
ให้กูตบปากบ้างให้กูตบปากบ้างเสียงไปไหนเหี้ย
โอ้โหโอ้โห
ตบปากกูขอทางคอเสื้อตบหน้ามึงเลย
โอ้โห
มีเสียงเหรอมึง
โอ้ชักโอ้โหเพื่อนมาดูดิ
โน่ละมึงมาหมาคุยอะไรสัตว์มาเลยเหี้ยขยะ
โอ้โหโอ้
เลยมึงไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตัวเสี่ยวเลยเหี้ยมัน
โอ้โห
บ้านมาพี่หลังบ้านมาสองคนพี่
กูกระชากเสื้อคอมึงมาตบได้ป่ะเพื่อนมึงดูมันพูดดิ เพื่อน กูไหวป่ะกูกระชากขอตบเสื้อไอ้ขอเสื้อมึงมาตบได้ป่ะ
ใจเย็นสองคนครับสองคน
มึงขึ้นรถได้มึงขึ้นเลยตอนนี้มึงไม่ต้องหารถตัวเองหรอกมึงขึ้นรถได้มึงขึ้นเลย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยแล้ววะเพื่อน
ไม่หมายถึงไอ้นี่ ไอ้รีทอร์มึงไม่เชียร์น้องมันเลยเว้ยน้องมันอยู่เอ็มพีเว้ยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มึงเอียงอ่ะ
ไม่ได้เอียงกูก็เชียร์มึงไปดูดิต้นคลิปอะกูก็เชียร์กูเชียร์น้องมันเชียร์ทั้งสองเลยเออ JK กูก็เชียร์ ไอ้รีซอร์มันก็เก่งมันก็เก่งไฟแรกอ่ะกูเห็นมันทำมันกูก็รักน้องมันกูก็เชียร์น้องมันมึงก็ถามมันดูดิ เอา เห็นไหมเดี๋ยวทำให้กูผิดใจกับน้องอีก
อีกตาเดียวเป็นคนที่โกหกคนไม่ได้ด้วย
เห็นไหมคนดูยังบอกเลยเชียร์ทั้งสอง ผมก็เชียร์
เพื่อนผมเชียร์ทั้งสองเพื่อนผมเชียร์ทั้งสอง
เก่งทั้งคู่อะรีซอร์มันก็ทำเต็มที่อ่ะอย่างนี้รีซอร์ตกรอบเลยไหมเพื่อนหรือได้ลุ้นต่อ
ตกแล้ว
ฮะ
ใช่
XD เหรอ
ใช่
โอ้โห
หวังว่า XD มันจะอุ้มได้แล้วกัน <laughs> เหลือกี่นาทีอ่ะ เหลือกี่นาทีอ่ะเพื่อน
32
อย่างมันอะ ตีสองแล้วบอลมา ช่องอะไรนะทู
สู้ๆน้องไม่รีซอร์แม่ง
โอ้เจ็ดแม่ผมบอกสู้ๆตอนนี้ถ้ากูเป็นน้องอะขอพูดตรงไหมกูจะไม่เคารพมึงเป็นพี่นะกูจะเรียกกูเวลากูเจอหน้ามึงกูจะเรียกไอ้เหี้ยตาด้วยนะสัตว์
เอ้า เดี๋ยวดิให้น้องมันปิดใจกูอีกอะ
คลิกเลย เอ้าไอ้เชี่ยทำไมเอาต้องสมัคร
ใจหนึ่งอ่ะกูก็เชียร์ JK ใจหนึ่งกูเชียร์
เอาแล้วว่ะ
XD กูเชียร์ไอซอทั้งนี้เลย แต่เด็กอะมันชอบไปเล้า
เชี่ยมาแล้วว่ะ
เชียร์คนนู้นคนนี้แต่ที่จริงกูเชียร์ทั้งสอง
เริ่มเตะแล้วตอนนี้มาโคลอยได้ลงปะ
เก่งทั้งสองเว้ยมันกู FC ทั้งสองแก๊งอ่ะทั้ง
ร้อยได้ลงปะวะ
JK ทั้ง
ร้อยลงปะดูก่อนดูหน้าก่อน
XD อ่ะ
ร้อยลงปะนะ
เก่งทั้งสองครับเอากันไม่ลงด้วยเอาตรง
โทนี่โค้ดลงไหมเอ้ยโทนี่โค้ด
พี่ตอนครับ
ครับ
ลง
ขอทีเด็ด ดอร์ทมุนด์เนี่ยครับ
โทนี่โค้ดลงแต่ร้อยไม่ลงว่ะเห็นโทนี่โค้ดอยู่เนี่ยใช่ปะวะ ไม่เห็นร้อยว่ะทุกคนเห็นแต่บันว่ะ ไม่เห็นร้อยว่ะ ร้อยไม่ลงว่ะ ใช่หรอลงหรอเท่านึงนะมันเล่นตำแหน่งอะไรครับ ตำแหน่งอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นร้อยนะผมไม่เห็นนะ ลุงว่าใครชนะแม่งถ้าเปอร์เซ็นต์น่ะมาดริดว่ะมาดริดผมให้80อะ มาดริดให้80อะเหลือ20คือดอร์ทมุนด์คือมาดริดแม่งไอ้เหี้ยต้องพูดตรงๆมัน คือบอลเยอรมันอะแม่งผมมองว่าเป็นบอลที่ช้านะเว้ยมันไม่ได้แบบมีตัวเร็วๆอะอย่างไอ้เหี้ย <coughs> มาดริดตอนนี้แม่งมีแต่ตัวจี๊ดๆอะเร็วๆอะ มีแต่ตัวจี๊ดๆเร็วๆอะซึ่งกองหลังของดอร์ทมุนด์มันช้านะเว้ยเอาจริงๆอะ กองหลังดอร์ทมุนด์อะแม่งช้ามันจะไปไล่วินิซิอุสทันได้ไงวะต้องรอดูครับต้องรอดูต้องรอดู ไหน ไอรายการสุพัฒน์อะ ไหนชมอะไรเลย ไหน
ดูดิครับ
เฮ้ย
บวกจริงว่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยบวก
ลงไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหชิวเลยอ่ะรออีกนิดนึง
รอดิรอดิ
ลงไม่ทันแล้ว
ตามไปพัดว่า
เรียบร้อยบวก
รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ
ไม้1,800ได้ไหม
ได้
ยังเหรอยังไม่กดเหรอ
ยังนี่ยัง
โอ้ยยังใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องใจเย็นๆนะครับทุกคนแต่ผมบอกก่อนผมถูกมาหลายไม้แล้วความจริงมันต้องเลิกนะคนดู
อุ้ยเวทมีตัง40,000เลยเหรอ
กำไรแล้วถูกไหม
เย็ดเค
กำไร จริงๆไม้เดียวนี่ก็กำไร10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อะไรอ่ะ
เออยังไม่เข้ายังไม่เข้า
โอเคเอาไว้ไป โอ้ดีเลย เอ้ยไม่ใช่ กำลังสวยเขาเรียกว่าข้าวสวยมาดิ
รายการเริ่มเนี่ยรายการเริ่ม
รายการเริ่มแล้ว
กำลังรัน
ท้าบวกรัวเลยตอนเนี้ยสวย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยวันนี้มึงมาว่ะ
ไปแล้วทุกคนผมไปนอนดูบอลละเดี๋ยวเจอกัน หลังวันที่5นะครับผมได้ถือพักได้พักผ่อนเดี๋ยวเจอกันหลังวันที่5นะ